ค่ะ วันนี้เรียนเชิญนะคะก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณวันนี้จัดโปรโมชั่นมา6แถม1เป็น5ถุง100นะคะ ปกติจะ6ถุงเนาะเดี๋ยวนี้เราให้เป็น5ถุง100 บาท แถมฟรีอีก1ถุง มากันเยอะๆนะคะ20 บาทเอง หิวแล้ว
ค่ะสำหรับใครที่ ชมคลิปนี้นะคะ ก็เดินทางมาสาย
กดไลค์กดแชร์
ถนนวัฒนธรรม อยู่ก่อนถึง โน่นนะคะ ศาลเจ้าพ่อเชียงสง เพียง500 เมตร แวะชิมก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณได้นะ ก็ ขายอยู่ที่นี่มีโปรพิเศษสำหรับวันนี้ใครที่ผ่านไปมาเชิญแวะได้เลยนะคะ6แถม1ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนะคะ20 บาทเองอร่อยมากเลยคุ้มค่านะขอบคุณมากเลยนะใครที่มาทาน ขอให้รวยๆขึ้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ